มากินข้าวจี่นำกันเด้อมาเอาบุญข้าวจี่นำกันเด้อ สวัสดีจ้ามื้อนี้มาแต่เช้าแต่เช้าจะค่ะตีห้าเด้อจ้าเด้อ มาเออ บุญข้าวจี่วันวาเลนไทน์จ้า อยู่มอขอเด้อค่ะเด้ออยู่ใกล้ริมบึงริมน้ำที่เคยลอยกระทงอ่ะจ้า แม่ครัวก็ขยันขยัน พากันนึ่งข้าวตั้งแต่ตีสี่ตีห้าจี้ข้าวจี่แต่ใส่บาตรจ้า กับตุ้มจันทิมาเด้อจ้า ทางด้านหน้าน่ะมีหมอลำเนาะค่ะเพิ่นเล่นตั้งแต่ตีห้าสามสิบจ้าคณะระเบียบจ้า บุญข้าวจี่วันวาเลนไทน์เด้อจ้า หมอลำกำลังเล่นเด้อจ้าเล่นตีห้าสามสิบจ้าถึงหนึ่งโมงเช้าใส่บาตรจ้า พุ่นน่ะแม่ครัวอยากไปเบิ่งหมอลำมาเด้อนี่เด้อ <laughs> โอ้ยแม่ครัว ใจเอาสู้ๆจ้าแม่ครัว โอ้ยหมอลำเล่นแล้วสิได้ไปเบิ่งแล้วจ้า เอาแต่นี้ก่อนแล้วจ้าสิไปเบิ่งหมอลำทั้งจี้กับจี้ ย่านเขาจี้ใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะหมอลำมาแล้วว่าสันว่าโอ้ย สิเป็นมาจากบ้านโคกนางามเนาะนี่ เพิ่นเล่นอยู่บ้านโคกนางามเพิ่นเล่นมาตอนันี้ตีห้าสามสิบเด้อจ้า
สวัสดีคร บ เอา
เล่นอยู่ริมน้ำเด้หนาวเด้มื้อนี้ก็
โคชชุก
ผู้ถ่ายคลิปก็มาแต่ดึกๆตีสามตีสี่เพิ่นจี้เขาจี้ใส่บาตรกันจ้า บุญเขาจี้วันวาเลนไทน์พอดีกับสิบสี่กุมภาพันธ์เด้อจ้ากับตุ้มจันทิมาจ้า เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเด้
บุญข้าวกีคือบ่มีข้าวกีข้าวกีอยู่ไสครับโอ้ข้าวกีมาแล้ว
อ เขาจี้เขาจี้อยู่นำแม่ครัว
นี่บุญข้าวกีวาเลนไทน์นะครับ
<laughs> จ้า
ยัดไส้ดอกกุหลาบอย่างดีนะครับ นี่คือบุญข้าวจี่ใส่ใจนะครับ อ่าขอบคุณครับพี่แต้วเอาเอารับไว้เนี่ย <laughs> มื่อนี้โดดห้านระเบียบวาทศิลป์ครับมามอบความสุขพี่น้องทางอ่ามอขอพี่น้องที่มาเอาบุญน้ำกันนะครับปีหนึ่งมีเทอหนึ่งบุญข้าวจี่บ้านเฮ้านะครับเป็นวัฒนธรรมอีสานที่พวกเขาได้สืบเนื่องกันมาตั้งแต่ยาวนานตั้งแต่บรรพบุรุษจนมาถึงปัจจุบันรุ่นลูกรุ่นหลานจนถึงปัจจุบันเฮ้าขอบคุณข้าวจี่จากอีเมียเด้อ
มา ใกล้ๆหมอลำเด้อนี่เด้อ ขนาดระเบียบเลยนี่จ้า
มื่อนี้ก็ได้พระเอกท็อปนารากรมา
มาแต่ตีห้าสามสิบเด้อจ้า
น้องแต้วสุกยานน้องแจนน้องอัพน้องนนท์ครับมื่อนี้มามอบความสุขวัฒนธรรมอีสานเอาถ่ายรูปเนาะอีแม่เนาะ อาเยี่ยมอีแม่
เอาถ่ายไม่โอ้
ได้ว่าเอาดีๆเด้อ
ดีๆเอาดี
เอาได้ได้ได้ เอาวัน เออได้ได้ได้
เบิ่งกันเต็มๆใกล้ๆกันเลยจ้ากับหมอลำกับนักร้อง
ๆอันนี้อันนี้เอ็นเอ็นนี่อันนี้อันนี้ เปล่าก้มลง ว้า
โอ้มีไล่ผมไม่ได้ธรรมดาเดี๋ยวไม่หลุดเนี่ย มามาถ่ายรูปถ่ายรูป
ใกล้ริมน้ำเลยจ้า
ลูกไส้มันนี่
ตุ้มจันทิมามาแต่ตีสี่ตีห้าเด้อมื้อนี้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งแต่เช้าเลยเด้อจ้า
ขอบคุณครับ น้องป๊อปฟังหน่อยน้องป๊อป เรื่องของกุหลาบแดง ครับ ครับ
กุหลาบแดงพอดีวันวาเลนไทน์เนาะ
ความออกกำลัง
นอนเล่นได้บ่ครับอาจารย์ครับกันแบบสบายสบาย
ความออกกำลังกาย
กับก็ตรงจุดๆข้างล่าง
ผู้ถ่ายคลิปเป็นมือสั่นๆเด้อค่ะมาแต่เดึกหลาย
โดยอัตโนมัตินิสัย
มันหนาว
นิสัยจังซี่ล่ะ นิสัยเป็นจังซี่ล่ะ
ใกล้ริมน้ำจ้ะหนาวจ้ะ
อัตโนมัติ ก็เป็นเอง
เอาหุ้มสแบงมากเลย
อุ้ยหมอลำมีแต่คนงามๆเนาะ
สบายสบาย
เหมือนนั้นมันจะคนงามๆแต่มาเป็นโทษจ้ะ
อยู่ใกล้ๆจ้าจ้าจ้าจ๋ากันเลยมื้อนี้ มาถ่ายคลิปไปเบิ่งแต่ดึกๆเลย
เขาก็สิงงว่าแม่นหยังก็แต่เช้าแบบปฏิบัติ
ถ้าอยากกินข้าวจี้ก็ไปทางในครัวพอเด้อจ้า
ช่วงนี้นะครับขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและญาติธรรมผู้ที่มาทำบุญในวันนี้นะครับนี่คือทีมงานระเบียบวาทศิลป์ตัวแทนจากทีมงานระเบียบวาทศิลป์มาให้ความสุขกับพี่กับน้องกับวัฒนธรรมอีสานบุญข้าวจี่วาเลนไทน์นะครับมื้อนี้มาเอาบุญตั้งแต่เช้า
หนาวเด้นี่ จับกล้องกระสั่น
โดดห่านระเบียบมามอบความสุขให้อีพ่ออีแม่นะครับมื้อนี้ มากันหาชีวิตเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พระเอกท็อปนรกรนะครับแล้วก็น้องแต้วสุกัญญาแล้วก็น้องแจนครับนางเอกหนามะเขือเทศ <laughs> แล้วก็น้องอัพครับเจ้านี่ฟังผลงานเพลงซาซาสบายสบายถ่าพี่น้องเฮามาเอาบุญน้ำกันกันแล้วกันนะครับก่อนที่เฮาจะได้เข้าพิธีทางสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะ
โทรศัพท์ซ่าเพราะว่ามันแน่นน่ะโทรศัพท์เฮาแน่น โทรศัพท์เฮาซ่าซ่า
กูอย่านางจ้องอะไรเด้อข่อยอยากอายเด้ เจ้าหน้าที่บอกคนมาหลายๆก็ดี
ยังเดือกอยู่เศร้าๆจังน้อยคนก็หลาย
แต่ต้นสะแบงพระทางคงแรงดังวอนวอน ใจหำฮี หำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจะอากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไล
คนเบิ่งยังบ่หลายมีสามสี่คน
เยอรมนีหลายปีบอกมา
มาเดือกโพด
เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิมป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไป มันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนั่งนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งลอยละอาสะแบงของโลก อายเศร้า สำได้
บรรยากาศเด้อจ้ะ
ลูกฟ้อนแม่ลูกฟ้อนเร็ว
สัมผัสหมอลำอยู่ใกล้ๆเลยเด้อเนี่ย งานนี้เป็นงานที่อยู่ใกล้ๆหมอลำเลยจ้ะ โอ้ยอีแม่ข่อย
ฟ้อนน้ำกันพี่น้อง
ม่วนเด้อเนี่ยพี่แม่
คนไทยสัญญาใจไว้กับอายกับอายสั่งบ่ได้ดอกลืมง่ายสั่งมา
บรรยากาศสุดๆเลยจ้ะ
แห่งอาย หักอายให้ลงเธอดอกหักคิง ทางเที่ยวแต่ก่อนเป็นกินแห่งหอดยามแรงไอ้พายางเบิ่งสะแพงแอดอกบัวเด็บหนูน้องดอกสูทอน บ่หอมแต่ว่ามันเป็นสีเข้มคือสีแดงดอกใจว่าอายคือหัวใจบักอายสีแดงเข้มย้อนหักจริงเจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่ายเป็นตาหนายคักเทียนอคนเอาความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเทื่อนี้เกือบเป็นตาย พึ่งตัวน้อง นั่งเมื่อนั่งมองจากสิห้องใส่ไพ่ สุดท้ายคือต้องทำใจ ไว้พรใจให้เจ้าส่งหา ต่อจากนี้ไป บ่เสือผู้ใดยานมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามภาษา หนุ่มนา คนจน แม่แม่น่ารักมากโอ้ยโทรศัพท์โบราณโบราณ สวัสดีครับผู้ใดปรบมือเขาให้ถูกหวยด้วยเบอร์มีเงินใส่มีความสุขไม่อยู่มีกินบ่อดบ่อยากลำด้วยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนทุกคนเนาะวันนี้จิพาพี่น้องเฮามวลมวลย่ำ